เจ้าชายกับทะเล เจ้าชายอัลเบิร์ต รัชทายาทแห่งราชวงศ์โมนาโก ผิดหวังที่ฝรั่งเศสไม่เป็นผู้นำในการสำรวจทางทะเล แม้พระองค์จะขาดแคลนเครื่องมือเครื่องใช้ในการสำรวจ ดังดังเช่นที่กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาหรือที่เรือหลวงแชลเลนเจอร์มี พระองค์ก็ยังคงเข้าร่วมแข่งขันทำแผนที่พื้นผิวก้นมหาสมุทรด้วย ในเดือนกันยายน คศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เจ้าชายอัลเบิร์ตออกสำรวจโดยประทับในเรือใบที่มีเสากระโดงสามเสาชื่อไฮรอนเดล เพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงการทำตามความฝันของคนคนหนึ่งที่นอกฝั่งหมู่เกาะอาโซส พระองค์ลอยขวดแก้วและถังเบียร์ลงทะเล โดยมีข้อความบรรจุว่าให้ผู้พบขวดแก้วหรือถังเบียร์นี้นำส่งคืนพระองค์ พร้อมอธิบายว่ากระแสน้ำได้พัดพาขวดแก้วกับถังเบียร์นี้ไปในที่แห่งใด ถัดมาอีกหลายปี พระองค์ลอยขวดแก้วอีกครั้งที่นอกฝั่งประเทศอังกฤษและเกาะนิวฟันแลนด์ รวมเป็นจำนวนเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใบ แต่ได้รับกลับคืนมาเพียง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ใบเท่านั้น แสดงให้เห็นว่ากระแสน้ำแอตแลนติกเหนือไหลในทิศทางตามเข็มนาฬิกาจากอ่าวเม็กซิโกไหลวนขึ้นเหนือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปจนถึงเกาะต่างๆของอังกฤษ แล้วกระแสน้ำก็แยกเป็นสองสาย สายหนึ่งไหลแยกขึ้นไปทางเหนือ อีกสายหนึ่งไหลย้อนลงใต้แล้วข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกอีกครั้ง ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พระองค์ทำนายว่าทุ่นระเบิดของเยอรมันที่หลุดลอยอยู่ตามแนวชายฝั่งทวีปยุโรปจะลอยไปทางทิศตะวันตก ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วย้อนกลับมาที่ทวีปยุโรปอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ามีการเก็บทุ่นระเบิดได้มากกว่า หกสิบ ลูกลอยไปในเส้นทางที่เจ้าชายอัลเบิร์ตคาดไว้ อีกตัวอย่างหนึ่งของการศึกษา มหาสมุทรด้วยวิธีที่ล้าสมัยของเจ้าชายเกิดขึ้นในวันที่พระองค์ใช้ฉมวกแทงปลาวาฬนอกฝั่งทวีปแอฟริกา วาฬตัวหนึ่งตายแล้วขย้อนอาหารมื้อสุดท้ายที่มันกินในท้องทะเลลึกออกมา เจ้าชายอัลเบิร์ตมองอย่างประหลาดใจพร้อมตะโกนออกมาว่าช่างเป็นอ้วกที่ดีเสียนี่กะไร พระองค์มีรับสั่งให้เรือกู้ชีพที่อยู่ด้านข้างเก็บสิ่งที่ปลาวาฬขย้อนออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วพระองค์ก็ค้นพบปลาหมึกพันธุ์ใหม่จำนวนห้าชนิดท่ามกลางเศษอาหาร นี่คือวิธีขุดตะกอนชีวภาพจากก้นมหาสมุทรขึ้นมาสำรวจด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา